ไม่เป็นไรหรอก สวัสดีค่ะ
พี่เต๋าจดหมายแป๊บหนึ่งเอา
งั้นถือให้
ถือไป พี่เต๋าไม่ให้ให้เต๋า
นี่ พี่เต๋า ไม่เป็นไรอ่านได้เหมือนกันมั้งอ่านได้
ชาที่ให้ไปในถุงเสื้อ จดหมายได้อ่านปะ
ยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวเก็บขากลับ
เชดมันคือจดหมายที่ให้ก่อนจะไปเกาหลี
ไม่เป็นไรอ่านก่อนอ่านหลังเหมือนกัน
จริงเหรอ งั้นก็อ่านกับเต่าก็ได้ถ้างั้นอ่ะ มีแผลไหม
อะไรนะ
โดนแผลบ้างปะ
ขาอย่างเดียวอ่ะ
ปวด
โชว์แผลไหม
เราปวดน่องมาก แต่เราปวดแผลเรามากกว่า
แต่ว่าหาย
ให้กี่วันนะถึงสัปดาห์ปะ
ไม่ถึงครับ
ที่รัก
สี่วัน
สี่วัน
แล้วแต่คนเลย
ที่รัก
โอเค
พี่เต๋าได้นอนปะ พีซเวลก้าฟอม ไม่นอน
เออ